สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NEWSCORNER มุมข่าววันนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลมิเกล อาร์เตต้านะครับผู้จัดการทีมอาร์เซนอลกำลังมองหานักเตะนะครับที่เข้ามาในการแบ่งเบาภาระของกาเบรียลเฮซุสนะครับในฤดูกาลหน้าและมองมาที่นักเตะวัย ยี่สิบ ปีนะครับอย่างเอวี่นะครับวาฮินักเตะของสโมสรมงปาเย่นะครับลีกเอิงฝรั่งเศส โดยมีรายงานข่าวนะครับว่าอาร์เตต้าอาจจะทุ่มค่าตัวในจำนวนเงิน สามสิบสาม ล้านปอนด์นะครับในการดึงตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับ โดยมองว่านะครับนักเตะวัย ยี่สิบ ปีนะครับสามารถสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ให้กับมงปาเย่นะครับด้วยการลงสนามไปแล้ว สามสิบ นัดทำได้ถึง สิบเจ็ด ประตูกับห้าแอสซิสต์ และเจ้าตัวเองนะครับได้รับฉายาว่าจะเป็นนิวเอ็มบัปเป้คนต่อไปนะครับโดยวาฮีนะครับติดทีมชาติฝรั่งเศส ยู ยี่สิบเอ็ด ไปแล้ว สาม นัดนะครับทำได้ หนึ่ง ประตู และถือว่าเป็นอนาคตในตำแหน่งศูนย์หน้าของสโมสรมงปาเย่และก็ทีมชาติฝรั่งเศสณปัจจุบัน ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจนะครับและด้วยสนนค่าตัวที่อยู่ประมาณ สามสิบสาม ล้านปอนด์ก็น่าจะ สามารถดึงเข้ามาร่วมทีมเอมิเรตส์สเตเดียมได้ในฤดูกาลหน้านะครับถ้าเกิดว่าดีลนี้นะครับได้รับความสนใจจากผู้จัดการทีมอย่างมิเกลจ้านะครับและก็เอดูผู้จัดการกีฬา ก็น่าจะมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่เราจะเห็นนักเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้นะครับเข้ามา ร่วมถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมในฤดูกาลหน้านะครับถ้าเกิดว่าสโมสรนะครับอาจจะตัดสินใจในการขายนักเตะ ดาวรุ่งอีกคนหนึ่งครับอย่างฟอร์ดินบาโรกุลนะครับที่มีสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับในลีกเอิงฝรั่งเศสกับแรงณเวลานี้นะครับโดยทำประตูไปแล้วถึง สิบแปด ประตูด้วยกันนะครับก็ต้องมาตัดสินใจนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับสโมสรอาร์เซนอลจะตัดสินใจดึงตัวบาโรกุลนะครับเข้ามายังสโมสรอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าตัดสินใจขายออกไปแล้วก็หานักเตะรายใหม่นะครับ ตำแหน่งต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับที่มีเป้าหมายอันดับหนึ่งอย่างดีแคนไรท์โดยล่าสุดนะครับเทเลกราฟได้ออกมาตีข่าวนะครับว่าน่าจะมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่ทางดีแคนไรท์นะครับจะย้ายออกจากสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้เพราะว่านักเตะต้องการหาความท้าทายใหม่นะครับและก็เพิ่มโอกาสในการลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยสโมสรที่ได้รับความสนใจในการดึงตัวดีแคนไรท์จะเป็นในส่วนของอาร์เซนอลและก็เพื่อนร่วมเมืองอย่างเชลซีที่ต่างนะครับก็ให้ความสนใจในการดึงตัวนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีเข้าไปเสริมทัพ แต่ดูเหมือนว่าทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับจะได้เปรียบเพื่อนร่วมลีกอย่างเชลซีนะครับเนื่องจากพวกเขาจะได้รับในส่วนของตั๋วนะครับในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับต่างจากเพื่อนร่วมลีกนะครับอย่างเชลซีที่จะหมดสิทธิ์ในการลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าค่อนข้างจะแน่นอนแล้วนะครับซึ่งจากเหตุผลดังกล่าวนะครับก็น่าจะมีความเป็นไปได้นะครับถ้าเกิดว่าดีแคนไรท์นะครับต้องการย้ายทีมนะครับน่าจะเป็นเป้าหมายหลักอยู่ที่อาร์เซนอลนะครับแต่ทางสโมสรนะครับอาร์เซนอลอาจจะต้องใช้เม็ดเงินจำนวนมหาศาลนะครับในการคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับโดยสโมสรต้นสังกัดอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดตั้งค่าตัวนักเตะสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์นะครับในการย้ายทีม ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วดีแคนไรท์นะครับจะย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลนะครับด้วยค่าตัวประมาณเท่าไหร่นะครับก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้ครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ